โอเคครับผม CVC League ซีซั่นที่ 4 ครับ โอ้โห คู่นี้ครับ บอกเลยว่า คือผมต้องอัดคลิปเลยอ่ะ คู่นี้อ่ะ บอกเลยว่าศึกชิงหัวตารางนะครับผม ซิกอยู่อันดับ1นะครับ ตอนนี้ตามตารางคะแนนนะครับ ส่วน SM อยู่อันดับ 2 ครับ รองจ่าฝูงเลย เออเฮ้อ แล้วต้องมาเจอกันนะฮะ เกมนี้ทีมไหนชนะก็ ถ้าสมมุติซิกชนะเนี่ยซิกก็จะตีห่างไปเลยนะฮะ ส่วนถ้า SM ชนะเนี่ย SM ก็จะเอาอันดับ1ขึ้นมานะครับ ส่วนซิกก็จะหล่นไปอยู่ที่2 ก็จะห่างประมาณสัก 16 คะแนนนะฮะ ถ้า SM ชนะนะ SM จะห่างจะขึ้นที่1แล้วห่าง 16 คะแนน แล้วถ้าซิกชนะเนี่ยซิกจะห่างไปเลยประมาณเยอะอยู่ น่าจะ 30 กว่านะฮะ บอกเลยคู่นี้ต้องจับตามองดีๆนะฮะ บอกเลยว่าโคตรเดือดครับ แล้วเริ่มปะทะกันแล้วครับ โอ้โห แล้วซาสึเกะตัวแปรแล้วครับตัวนี้ ทางด้านเก่าสุด อุ้ย แล้วซิกเหมือนจะพลาดครับ เหลือ2 สุดการ์ดครับผมโดนสกิดจาก M500 และกลางโคโนออกมา มีระเบิดสกิดนิดนึงครับ แต่ส่วนกลับไปโอ้โห แล้วส่วนไปหนึ่งด้วย แล้วจูเข้าบ้านมา ทางด้านซิงกอนน็อกดาวน์ไปเหลือเขาคนเดียว และตายไปเลยครับ เป็นทางด้านตึงสุดใน SM ฮะที่เก็บ3 kill triple kill ครับสำหรับตึงสุดใน SM ฮะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ขอไม่เปิดเพลงนะ เพราะว่าเพลงมันจะกลบเสียงเกมนะฮะ ก็ขอพาแบบชิวๆชิวๆชิวๆละกันไม่เสียงหายนะผมก็ทำให้เสียงไม่เหมือนเดิมนะ อาจจะเสียงแปลกๆนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาว่ามาว่าซิกเอาเรื่องว่าเฮ้ยแล้วสุดกักขึ้นไปอย่างนี้ไม่มีเพื่อนซ้อนแล้วเรียบร้อยน็อกดาวน์ไปเลยครับและมีตัวโค้ชเป็นทางด้านซิงกอนรับและปาดไปหนึ่งเพื่อซ้ำศพออกมาแล้วเป็นทางด้านนี้ครับผมเป็นทางด้านพักแมนนะปันพักแมนเหรอชื่ออะไรอะพักแมนเออโอ้โหแล้วโดนส่วนกลับมาน็อกดาวน์ไปเลยครับโอ้โหแต่ทางด้านชื่ออะไรวะเนี่ยสีดาก็น็อกดาวน์ไปเหมือนกันอันเก่าสุดแล้วจ่อไอ้วอลออกมาไอ้วอลแตกจังหวะนี้มีตัวอยู่ทางด้านล่างแล้วกดยิงเบาๆไม่เบาแล้วจังหวะนี้บอกเลยแล้วตัดกลับมาทางด้านล่างครับซิงก็ต้องจูกออกมาแล้วเอ้ยตัวเองโดนสกิดออกมานิดนึงแล้วทางด้านพักแมนใช้เป็นดีเซอร์แล้วจะสกิดขึ้นไปด้านบนก็ไม่มีรุมแล้วโดนสกิดออกมาการโคโนมาเด็ดเดี่ยวได้ทันนะไม่งั้นมึงตายแล้วนะเนี่ยไม่งั้นตายเนี่ยบอกเลยไม่งั้นตายไม่รอดอ่ะบอกเลย SM ฮะลงมาเพื่อจะเอาซิงกอตครับทางด้านพักแมนครับ ต้องออกขวานะจริงๆอ่ะ ต้องออกขวานะ นี่ครับผมตึงสุดปาดหัวไปหนึ่งเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเพราะว่ามีเป็นเก่งสุดยิงกดอยู่ครับแล้วทางด้านพักแมนผมบอกให้ออกขวาและจังหวะนี้น่าจะปาระเบิดโดนครับไปแล้วโอ้โหแล้วไป ไม่น่ากระโดดเลยครับจังหวะนี้ โอ้เรียบร้อยผม double headshot double headshot triple kill คือเขาเก็บ3นะแล้วก็ยิง headshot ไป2ตึงสุดใน SM มาเอาเรื่องเกิน ลืมอ่านรายชื่อเลยผมซิก สุดการ์ดพักเมนะแล้วก็ไอริวทอซิงกอดทางด้าน SM ครับตึงสุดใน SM สีดาซาสึเกะและก็เก่าสุดใน SM คู่นี้บอกเลยว่าน่าจะตึงสุดในการแข่งนี้เลยครับผมเพราะว่า จาก4เกมที่ผ่านมาเนี่ยทั้ง2คู่นี้ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะฮะ ย้ำนะครับผมยังไม่เคยแพ้ใครส่วนคะแนนเนี่ยห่างกัน20คะแนนเองนะ คือ ต้องบอกอย่างนี้ ว่าซิงเนี่ยเขาชนะแบบ เดี๋ยวบอกคะแนนเลยดีกว่า เดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องไง ดูคะแนนก่อนแป๊บนึง เปิดไฟแป๊บนึงนะครับ อุ้ยแล้วเริ่มปะทะอย่างนี้แล้วกูจะบอกยังคะแนนยังไงเนี่ย ไหนวะนี่ครับซิกชนะในเกมแรกอันเดี๋ยวผมเรียงเลยนะ เดี๋ยวผมเรียงเลย36 38 36แล้วก็38นะ คะแนนอยู่ที่148ส่วนทางด้าน SM เนี่ย คะแนนชนะเนี่ยไอคะแนนของการแข่งเนี่ย36 20 36 36คะแนนอยู่ที่28นะฮะก็ห่างกันแค่20คะแนนเอง ก็อยู่อันดับ2นะ SM ส่วนซิกก็อยู่อันดับ1ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ชี้ชะตานะครับผมว่า ใครจะเป็นยืนหนึ่งยืนตึงแบบ ตึงอะไรเงี้ย ใครจะตึงสุดในการแข่งนี้เราต้องมาวัดกันดูนะ ทีมที่อยู่อันดับสุดท้ายเป็นทางด้านแม็กเวลนะฮะเอ้ยไม่ใช่เป็นทางด้านฮันเตอร์ครับที่มีแค่14คะแนน14คะแนนนะครับผมจาก3เกมนะแข่งน้อยกว่านะ โอเคนะทุกคน เป็นจังหวะ1ต่อ1ครับเราจะเอาใจช่วยใครดีถ้าเอาใจช่วยซิงกอนเนี่ยซิงกอนเอาชนะได้ซิงกอนจะตีไข่แตกทีมมาได้ส่วนทางด้านตึงสุดถ้าเขาชนะเนี่ยเขาจะแบบ ถือไพ่ดีจัดอะแบบ 3-0 นะครับก็จะเป็น match point ทันทีนะฮะ ต้องมาเอาใจช่วยกันนะฮะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
อุ้ย อุ้ย เอาเรื่องมา คิวค่อนข้างที่จะห่างนะ อุ้ย แล้วออกอย่างนี้ เนียนๆ แล้ว เอ้ย ใช้ดีเซิร์ตทำไมแล้ว มีปืนลูกซองนะน่ะ แล้วโดนวิกเตอร์ด้วยไง มันไม่รอดตั้งแต่เอาดีเซิร์ตขึ้นมาแล้ว สุดเสียดายครับผมสำหรับSM นะ ก็ซิกตีไข่แตกมาแล้ว 2-1 ครับ ถือว่าไปได้อยู่ครับผมคู่แรกแข่งจบไปแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะครับผม ยุงกัดไว้เฮ้ยเดี๋ยวเปิดพัดลมก่อนละกัน อุ้ยโดนระเบิดหัวแตก หัวแตก ยิงจนหูฟังจะพังอะทุกคนว่าซ่าน เหลือเอริวทอคนสุดท้ายแล้วน่าจะเจอกับใครบ้างเนี่ย โอ้โห SM เล่นตึงจัดอ่ะ เออ เล่นสเต็ปตึงไอ้เหี้ยแม่งสเต็ปอินโดมันเนี่ย ไม่น่าจะอินโดน่าจะเป็นสเต็ปไทยตึงสุดในโลกแล้ว เรียบร้อย โดนเก่งเก่าสุดเหรอ นึกว่าเก่งสุด คือการแข่ง CVC League เนี่ยผม ย้ำไว้ตลอดนะว่า ถ้าทำแข่งแบบ 13 รอบเนี่ยมัน 1 ก็คือมันจะใช้เวลา 2 ก็คือ มันเอา 1 ก่อนแล้วกันแค่ 1 ก่อน 1 คือใช้เวลานานมาก แล้วผมต้องมีเวลาลงคลิปด้วย 1 คู่เนี่ย 30 นาทีถ้าตึงๆอ่ะคือมันจะเกินประมาณแบบ ถ้าตึงๆสุดนะที่ผมเคยจัดนะ ก็คือเกือบถึง 30 นาทีอ่ะ หรือจะไม่ได้ว่าประมาณนี้นะผม ก็เลยทำเป็น 7 รอบพอนะฮะใครถึง 4 ก่อนชนะสุดท้ายมันก็เป็นแค่เก็บคะแนนนะเราแค่ชนะกับได้คิวมาแค่นั้นแหละ แล้วเกมเมื่อกี้เป็นทางด้านซิกครับที่ ชนะไป ถ้าซิกเอาได้เนี่ยคือทรัพยากรตอนเนี้ยน่าจะสูสีอยู่เพราะว่า SM ก็ชนะมารัวๆ3 2 2 0แล้วก็2 1แล้วก็3 2เอ้ยไม่ใช่ดิ2 2 0 2 1แล้วก็3 1แล้วก็มา3 2น่าจะสูสีทรัพยากรตอนเนี้ยทรัพยากรการเงินอะไรอย่างงี้น่าจะบอกพอไว้ได้ดูดิ AWM ฮะและฝั่งนี้มีใครเล่นตัวจี๊ดกันบ้าง ทรัพยากรดูหน่อยดิไม่มีหมวกนะฮะ ไม่มีหมวกว่ะ มีหมวกนะ แต่ปืนหนึ่งกระบอกก็ได้เข้ากลางโคโนออกมาแล้ว ต้องจุกกลับไปก่อนแล้วสเต็ปอะไรวันนี้จะขึ้นไปด้านบนแล้วโดนสกิลหลังมาโอ้โหกูบอกเลยว่าไม่น่ารอด ไม่น่ารอด 1,000,000% เฮ้ยแต่มีจุดเพื่อนเปิดอยู่แล้วโดนชาร์จอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีฮะแล้วตัวโคบอย่างซิงกอตอยู่ไกลๆไม่น่าจะโคบถึงนะเพราะว่าไม่มีมุมยิงเท่าไหร่เพราะว่าหน้าระยะจะหลุดแล้วไม่เห็นจุดด้วยแล้วจังหวะนี้ส่องไป1เม็ดแล้ว หัวแตกกูบอกแล้วว่าซ่านเหยียดแม่มือแล้วจบไปเลย 3-3 ซิกจังหวะนี้มาตีเสมอจนได้โอ้โหอะไรกันจะพลิกแพลงขนาดนี้ดราม่าจะจัด โอ้โห บ้าไปแล้วคู่นี้มันอาถรรพ์จัดอะแล้ว3-3อะโอ้โห แล้วมีท่าปักธงให้ดูด้วยโอ้โหเป็นบุญตาของผมจริงๆในการแข่งนี้ เป็นบุญตาจริงๆเลยว่าใครปักว่าเมื่อกี้ไม่ทันดูชื่อนะ โอ้ oh no oh no คือถ้าซิกไม่ขึ้นเนี่ยถ้าซิกไม่ชาร์จด้านบนเนี่ย ในวงสุดท้ายเนี่ย SM จะได้เปรียบ 1,000,000% เลยนะ ต้องขึ้นว่ะปาระเบิดแบบปาไป1เม็ดแล้วมีน็อกสักตัวนึงแล้วขึ้นไปเลยเนี่ยบอกเลยว่าดียังไงก็ดี เพราะว่าผมเคยเล่นแผนอยู่ด้านบนแล้ว แบบว่า คือแบบ แต่ละคนไม่ยืนไม่ แบบว่าไม่ไปดักบันไดอ่ะ คือดักบันไดฝั่งละหนึ่งคนแล้วก็ไปดัก หลังท่อคนละหนึ่งคนอะไรเงี้ยแต่ทีมผมแต่ก่อนคือแบบ ดักบันได คนละหนึ่งคนแล้วแต่ไปอยู่ตรงถังเนี่ยสองคนถังเดียวสองคนแล้วอย่างนี้เขาปาระเบิดแล้วไปโดนน็อกดาวน์ไปสองไงจุดเปลี่ยนเลยไงแต่นี่ไม่เป็นไรอยู่แยกกันอยู่แล้วน่าจะถ้าน็อกดาวน์น่าจะเข้าไปชุบได้นั้นน่าจะน็อกหนึ่งอะไรเงี้ย แต่มีตัวสกิดโดนนะเมื่อกี้ นี่ครับเป็นทางด้านซาสึเกะที่โดนระเบิดมา วันนี้เสียงหายนิดนึงนะพอดีแบบกูตะโกนอะไรก็ไม่รู้ โอ้เน็ตปิงว่ะ ศึกตัดสินศึกตัดสินแล้วมีน็อกไหม ไม่มีว่ะโอ้ คู่นี้ตึงจัดบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยซิกซิกโอ้โหและเรือคนสุดท้าย เฮ้ย เรือคนสุดท้าย แล้ว เรียบร้อยซิกพลิกเกมพลิกนรกมาเอาชนะซิกไป 4-3 ฮะ ยังอยู่ที่1เหมือนเดิมครับสำหรับซิกครับผม